สวัสดีครับพบกับผมช่างเต๋าพารู้พาทำ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป วันนี้ผม จะเปลี่ยนน้ำปลานะครับนี่ เปลี่ยนน้ำเลี้ยงปลาดุก วิธีเปลี่ยนผมทำแบบนี้นะครับ ผมขุดดินลงไปครับผม นี่แล้วก็ปล่อยให้มันไหล นะครับเอาผ้าแยงมากั้นปลาไม่ไปไหนแล้วครับ บ่อเล็กเหมือนกัน นี่ครับน้ำเขียว อันนี้ปลาเล็กนะครับ สี่ สี่สิบ กี่วันนะห้าสิบวัน ครับผมประมาณห้าสิบวัน ปลานี่มันไม่ค่อยใหญ่นะครับตัวเล็กห้าสิบวัน นี่ครับ น้ำเขียวมาก นี่วิธีปล่อยน้ำผม ไม่ยากครับ ง่ายนิดเดียวนี่ครับขุดให้มันไหลไปเรื่อย ครับ เวลาถ่ายผมก็แค่ แก้เชือกนี่ออกครับ บอกผม นี่ครับ แล้วก็แก้ตัวนี้ เวลานี้ก็ นี่ครับ แก้ไปเลยครับ บ่อผมมันก็กว้างประมาณ สองเมตรนะมั้งครับ นี่ครับ ความลึกก็ประมาณห้าสิบเซนครับผม ง่ายๆครับผมทำง่ายๆนี่ครับ เราค่อยมาดูกันว่าปลา ประมาณห้าสิบวันนี้จะโต ตัวใหญ่ขนาดไหนครับผม คลิปแรกก็ แค่นี้ก่อนนะครับ